มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังสี่ ได้เวลาจีหอย
อะไรตุ้งติ้งนะตัว <laughs> โอ้ยเขาดูกันจนสนุกสนานเฮฮาไปหมดแล้ว
ทราบครับ
รู้จักค่ะ
ทราบค่ะโอ้นิดนึงนิดนึงนิดนึง
รู้จักค่ะ
พี่รู้จักค่ะรู้จัก
ค่ะพี่ก็เพิ่งเคยรู้จักตอนที่ รายการที่สุว่าเป็นพรีเซนเตอร์
รู้จักค่ะ
บรรยากาศอยู่หน้าหลายคนมาเพิ่งเล่นเย็นเย็นได้พัดพาเราเด็ดเด็ดอยู่บ้านของแกล้ม
รู้จักค่ะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้ อ๋อรู้จักค่ะเคยเปิดดูค่ะ
อ๋อรู้จักครับรู้จักครับเว็บของสถาบันใช่ไหมครับ ได้เปิดไปชมหลายครั้งแล้วครับ
ทราบจากทางไหน
ทราบจากที่ดูที่ทีวีข้างหน้าห้องนะคะ
รับชมจากเว็บไซต์ของสถาบัน
น้องลุงหาไทยเปิดให้ดูค่ะ ดูตรงข้างหน้าห้องเนี่ยค่ะ
จากทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
เปิดเข้าไปในเว็บไซต์ค่ะ
จาก Facebook
น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเทคนิคด้านการ วางตัวอะไรเงี้ยค่ะ
มีหลายรูปแบบนะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคลที่มานำเสนอ
ที่เกี่ยวกับกทมมั่งก็ได้ องค์กรกทมอย่างเงี้ยค่ะไปสัมภาษณ์คนที่ทำงานในเขตบ้างว่าประสบการณ์เขาเป็นยังไงหรืออะไรจะได้แลกเปลี่ยนกันคนอยู่ในสำนักจะได้รู้เรื่องงานของเขตอะไรอย่างเงี้ยหรือเขตจะได้รู้บรรยากาศการทำงานในสำนักเป็นยังไง
ไม่ออกอ่ะไม่ออกอ่ะ
เสนอเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงานหรือว่าจะโฆษณาประชาสัมพันธ์เนื้องานของสถาบันก็จะยิ่งดีค่ะ
ระเบียบก็ดีนะสรุปเรื่องระเบียบของ หลักสูตรต่างๆที่ทาง สถาบันจัด
อะไรก็ได้ที่มันเป็นเกร็ดความรู้อะ
ความรู้เรื่องการฝึกอบรมเนี่ยของส่วนใดส่วนหนึ่งนะที่เป็นความรู้นะฮะเอามาถ่ายทอดเพราะว่า ข้าราชการส่วนอื่นที่ไม่ได้ทำเรื่องของฝึกอบรม ก็จะได้มีความรู้เรื่องฝึกอบรมด้วยนะครับ
ก็ชอบค่ะมีสาระมีความรู้ดีค่ะ
ท่านรองหน้าท่านชื่นชมนะว่าเป็นความคิดที่ดีแล้วก็ สร้างสรรค์นะควรที่จะพัฒนาทำในเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ <laughs>